สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับพาทุกท่านมาที่โรงแรมยูเพลสมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ มาดูอีกหนึ่ง กิจกรรมของนักศึกษาคณะบริหารศาสตร์นะครับ นี่คือ งานภัตตาคารจำลอง และตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าของการจัดงานนะครับ จะไปพูดคุยกับ ผู้รับผิดชอบโครงการนะครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เอาชื่ออะไรนะครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องไม้ชื่อจริง
ใช่ค่ะชื่อศิวนาถค่ะ
ศิวนานะครับ ปีไหนกันครับ
ใช่ อยู่ปีชั้นปีที่3แล้วค่ะ
ปีสามสาขา
นวัตกรรมการจัดการโรงแรมและการบริการค่ะ
ครับผม ซึ่งงานที่จัดขึ้นตรงนี้ก็คือภัตตาคารจำลองนี่เป็นของนักศึกษาชั้นปีที่3
ใช่ค่ะจะเป็นโครงการที่นักศึกษาชั้นปีที่3จะเป็นคนดำเนินการขึ้นในทุกๆปีเลยค่ะ
ครับ ธีมในปีนี้เป็นไงบ้างครับไมค์
ธีมในปีนี้จะเป็นธีมคาวบอยค่ะเป็นแนวพื้นบ้านใส่ชุดลายสก๊อตกับกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ซึ่งถ้าพูดถึงไมค์นี้ดูแลเขาเรียกว่าตำแหน่งอะไรนะ
เป็นผู้จัดการทั่วไปค่ะดูแลในทุกๆพื้นที่ในส่วนงานเป็นคนควบคุมงานค่ะ
เรียกว่า GM ใช่ไหม
ใช่ค่ะ GM
เดี๋ยววันนี้ใช้ไมค์พาเยี่ยมชมหน่อยนะ ตอนนี้กำลังรอในการ
ได้
รอสำหรับผู้เข้าร่วมงาน
ใช่ค่ะรอแขกในการเข้าร่วมงานค่ะ
ครับ ปีนี้ก็จะเป็นเชิญ ผู้บริหารบุคลากรนะครับ มาสัมผัสบรรยากาศของภัตตาคารจำลองกัน
ใช่
นะครับ แต่เดิมทีเนี่ยก็จะเปิดเป็นยังไงบ้างที่ผ่านๆมา
ถ้าในปีที่ผ่านๆมาจะเป็นในรูปแบบของในบางปีจะเป็นการขายบัตรค่ะเปิดขายบัตรแล้วก็ในบางปีจะมีการเปิดเพื่อโคกับชั้นปีที่4ที่เป็นงานสัมมนาค่ะต้อนรับแขก
อืม เดี๋ยวพาเข้าชมหน่อยในงานเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ครับเราแบ่งทั้งหมดเป็นกี่ฝ่ายน้องใหม่
จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ที่7ฝ่ายด้วยกันค่ะ
7ฝ่าย
ใช่ค่ะ
มีฝ่ายอะไรบ้างนะ
อันดับแรกที่เดินเข้ามานะคะจะเป็นฝ่าย Front Office ค่ะเป็นจุดลงทะเบียนแล้วก็ตรงส่วนตรงนั้นจะเป็นแผนกของแผนกแม่บ้านค่ะส่วนเดินเข้ามาก็จะเจอกับแผนกที่เป็นแผนกหลักของที่นี่ก็คือF&B
อ่าฮะ จ้ะ
ค่ะ
อืม
ใช่อาหารและเครื่องดื่มค่ะ
มีฝ่ายอะไรอีกครับ
แล้วก็ตรงนี้ข้างหน้าของเราจะเป็นฝ่ายแผนกของบาร์ค่ะบาร์เทนเดอร์ใช่ค่ะ
โอ้บาร์เทนเดอร์ โอ้จะมีชงเครื่องดื่มด้วย
ใช่ค่ะมีเครื่องดื่มค็อกเทลแล้วก็ welcome drink ด้วยค่ะ
อ่าฮะ โอ้ แล้วแบบนี้ ปีสามทุกคนสามารถ ชงเครื่องดื่มได้หมดเลยไหม
ตัวนี้ที่ถ้าเป็นคนที่อยู่ในดูแลส่วนนี้จะเป็นคนที่เคยฝึกงานในช่วงซัมเมอร์ปี2ที่ไปฝึกงานในแผนกบาร์เทนเดอร์มาค่ะ
อ่าฮะ เดี๋ยวจะมาลองชิมดูว่าเป็นยังไง
<laughs> ได้ค่ะ
ครับ มีส่วนไหนอีกอันนี้ล่ะ
อ่ะ บาร์เทนเดอร์ค่ะ
อ๋อบาร์เทนเดอร์เหมือนกันโอเคมาในทีมคาวบอยด้วยนะครับส่วนไหนอีกครับไมค์
ใช่ ใช่ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ F&B แต่ว่าเป็นในส่วนของพนักงานเสิร์ฟค่ะพนักงานให้บริการ
อ๋อเตรียมพร้อมหมดเลยนะครับพนักงานเสิร์ฟไม่ต้องใส่คาวบอยเหรอชุดคาวบอย
ใช่ เป็นคาวบอยในธีมของเราจะมีทั้งคาวบอยที่เป็นชุดแบบดั้งเดิมและคาวบอยแบบอัปเกรดหรือว่าแบบประยุกต์ใหม่ค่ะเพราะว่า F&B คือเราอยากให้มีภาพลักษณ์ที่ดูสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยเหมาะแก่การให้บริการกับแขกอะไร
อ่า แล้วที่อยู่ด้านหลังเรานี่ล่ะใช่คาวบอยไหมอ่ะ
เป็นคาวบอยแบบผสมผสานค่ะกับโบฮีเมียนด้วยเป็น
อันนี้ทำหน้าที่อะไร
พิธีกรในงานค่ะ
โอ้พิธีกรสองคนเลยเป็นไงพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมค่ะตื่นเต้นนิดหน่อย
ตื่นเต้นนะโอ้โหสุดยอดมากนะครับเต็มที่เลยนะวันนี้ จ้าครับผม น้องไมค์แล้วในการเสิร์ฟอาหารฝ่ายไหนดูแล
ในการเสิร์ฟอาหารฝ่ายของพนักงานเสิร์ฟพนักงานให้บริการจะเป็นคนดูแลค่ะ
เดี๋ยวนะเรื่องของการทำอาหารนี่ฝ่ายไหน
ฝ่ายครัวค่ะเป็นแผนกครัวที่อยู่ใช่ค่ะเป็นนักศึกษาเหมือนกันเราจะแบ่งได้
ก็เป็นนักศึกษาเหมือนกันใช่ไหม อยู่ ในครัว
ใช่ค่ะ
มีกี่เมนูวันนี้
วันนี้มีอยู่7เมนูด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับน้องเบนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบนซ์นี่ดูแลในส่วนไหนครับ
ผมดูแลในส่วนของแผนกครัวครับ วันนี้ดูแลรายการอาหารทั้ง 7 คอร์สเลยนะครับสำหรับงาน Cowboy Night ในวันนี้ครับเราเสิร์ฟ 7 คอร์ส เริ่มจากคอร์สแรกเราเสิร์ฟ amuse-bouche ต่อด้วย ซุป สลัด appetizer มีซอเบตไอศครีมนะครับ แล้วก็มี main course สุดท้ายเป็น dessert ตบท้ายด้วยชากาแฟรับรองว่าคอร์สอาหารทั้ง 7 คอร์สวันนี้เป็นที่น่าปลาบปลื้มพอใจแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติรสชาตินี้อร่อยแน่นอนครับผม
รสชาตินี้ อร่อยแน่นอนนะครับตอนนี้กำลัง
ครับผม
ทำเมนูไหนครับ
ตอนนี้กำลังให้ลูกทีมนะครับ sear ในส่วนของผัก แล้วก็เริ่มที่จะ sear pork chop แล้วครับตอนนี้เรา run อาหารไปแล้ว 2 คอร์สตอนนี้เรา run amuse-bouche ไก่คลุกสับปะรดไปแล้วกับ Duchess potato อันนี้เป็น appetizer ครับ
อ่า
ครับผม
โอเค เดี๋ยวจะรอไปชิมนะคร
คัรับขอบคุณคร
บขอบคุณมากคัรับนี่เลยนะครับ
บ
เออ
ตอนนี้จะเป็นเมนูอาหารทานเล่นเพื่อให้แขกเวลาแขกนั่งรอนั่งคอย
อ๋อ เป็นขนม ข้าวเกรียบ
เป็นข้าวเกรียบค่ะจิ้มพริกเผา
อืม น่าทานนะเดี๋ยวนะบนโต๊ะเมนูนี้มีอะไรบ้างน้อง มายพาชมหน่อย
เมนู เมนูแรกนะคะจะเป็นเราจะเสิร์ฟเป็น amuse-bouche ค่ะเป็น อกไก่ซอสสับปะรดค่ะ
เดี๋ยวนะเมนูต่างๆก็จะมีอยู่บนโต๊ะอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะจะเป็นรายเมนูให้แขกได้สามารถทราบได้ว่าแต่ละคอร์สคือมีส่วนผสมหรือว่ามีเมนูอะไรบ้าง
แล้วเรื่องของการนั่งการจัดวางเรื่องของจานช้อนอะไรต่างๆ หรือว่าจะเป็นแก้วน้ำนี่ คือยังไงตอนนี้เราจัดแบบนี้เลยใช่ไหมแนะนำหน่อยว่าช้อนไหนใช้แบบไหนบ้าง
ได้ค่ะตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวนี้จะเป็นส้อมสลัดค่ะ
อ๋อ นี่เลยใช่ไหม
ใช่ ในการรับประทานเราจะรับประทานจากข้างนอกเข้าข้างในค่ะ
อืมเอาข้างนอกหมายถึงไหนน้องไม้ตัวไหน
ตรงนี้จะเป็นคู่นอกค่ะเป็นคู่ข้างนอกแล้วก็
อ๋อ ใช้คู่นอกก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็จะถัดมาเรื่อยๆค่ะเข้าไปข้างในเรื่อยๆค่ะ
อ่า เขาให้ทานอะไรก่อน
Amuse-bouche ค่ะส่วน amuse-bouche จะเป็นเหมือนอาหารเป็นหนึ่งคำซึ่งเราตัวนี้จะเป็นการใช้แบบว่าใช้มือหยิบทานได้เลยค่ะ
อ๋อ แล้วช้อนนี่ก็ต้องใช้
อันนี้
ขยับเข้ามายังไงบ้าง
ใช่ค่ะถ้าสมมุติเราแขกรับประทานในส่วนของเมนูแรกเสร็จแล้วปุ๊บF&B จะเป็นคนมาเก็บทั้งจานแล้วก็ส้อมที่เราใช้เสร็จแล้วไปอะค่ะแล้วก็เมนูต่อมาหากมาเสิร์ฟเสร็จแล้วเราก็จะใช้ซึ่งมันจะถัดเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อืม แบบนี้น้องๆนักเรียนที่จะมาเรียนนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนหลักสูตรนี้
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
สามารถ
อ่า
ทำได้ทุกหน้าที่
ได้ทุกหน้าที่เลยค่ะทั้งถ้าใครที่ส่วนเราของเราเป็นหลักสูตรการโรงแรมในการทุกแผนกในโรงแรมเราจะสามารถถ้าเราเรียนจบหลักสูตรของ4ปีเราจะสามารถทำงานได้ทุกแผนกเลยค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะที่ พาทำความรู้จักกับภัตตาคารจำลองนะครับ แต่ก็ไม่ใช่จำลองแต่เป็นเหมือนจริงเลยนะเสมือนจริงเลยแล้วก็ทรงคุณค่ามากนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนเลยนะที่มาดูแลแล้วก็ต้อนรับ
ใช่ค่ะ
ผู้มาร่วมงานในวันนี้อย่างอบอุ่น นะครับ ขอให้ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงานต่อไปนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องไม้จ้าขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ในส่วนของงานภัตตาคารจำลองต่อเนื่องกันเลยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ